แมนยูเนี่ยโอเคแหละ เหมือนกับว่าหาจุดเจอแล้วว่าเฮ้ยเราควรจะเล่นแบบไหนเล่นยังไง
อืม
มันถ้าพูดได้ไหมพี่ว่ามาถูกทางแล้วเว้ย ตรงนี้
อืม
ความกดดันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของคาริกมันเริ่มก่อตัวขึ้นบ้างไหม หรือมันยังไม่มีหรอกตรงนี้
อืม เริ่มมีเริ่มมีคือตอนครึ่งหลังกับฟูลแลมเนี่ย โอ้โหลงไปรับแล้วจนแบบ โดนฟูลแลมคลองบอลบุกอยู่ข้างเดียวสุดท้ายเนี่ยปัญหาเก่ามันก็ยังมีอยู่
ครับ เหตุผลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะจบนะครับในโควต้าพื้นที่ยุโรปมันคืออะไรพี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังมั่นใจถึงขีดสุดนะครับ เจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ที่มีผู้เล่นบาดเจ็บเป็นสิบราย เกมนี้จะเม้งว่าจะเป็นยังไงครับ ทริปแดงเดือดห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับทุกท่านครับศึกนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลส่งท้ายแดงเดือดครั้งสุดท้ายให้กับคาเซมิโร่และนักเตะอีกหลายคนต้องบอกว่าน่าติดตามสุดๆแล้วครับ เดินทาง สามสิบ เมษายนนี้ถึง หก พฤษภาคม ตั๋วมีจำนวนจำกัดและต้องบอกว่าที่นั่งสุดพิเศษติดขอบสนาม alongside ด้านข้างไม่ใช่หลังประตูห้ามพลาดติดต่อมาได้เลยตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลง ปิยะพงษ์ยิงวันนี้นะครับ เรามาคุยนะครับก่อนเกมการแข่งขันนะครับ คู่ใหญ่นะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเก็บแต้มมาแล้วแบบรัวๆนะครับนั่นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับเก้าแต้มเต็มจากสามนัดแล้ววันนี้ครับเรามีกูรูมาวิเคราะห์หรือว่าผู้บรรยายเสียงติดหูกันเหลือเกินพี่เม้งสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ โอ้โหนี่ต้องบอกเลยนะครับว่าครั้งแรกที่พี่เม้งมาสะเทือนที่โอลด์แทฟฟอร์ดที่นี่
โอ้ครั้งแรกเลย
<laughs> เดี๋ยวคงจะได้เชิญมาบ่อยๆ โอ้ช่วงนี้แมนยูผลงานดีมากพี่ฮะเป็นไงบ้างพี่
ครับ โอ้มันมีชีวิตชีวาเห็นชัดเลยคือไม่ใช่แค่แฟนบอลนะคือนักบอลลงไปเล่นก็สนุก
ครับ ครับ
เล่นฟุตบอลแล้วสนุกจินตนาการออกแล้วก็กล้าได้กล้าเสียไม่เครียดแล้ว
อ่า คือถ้า feeling พี่นี่คือ ดี เอ็น เอ ผีแดงแล้วพี่
ก็ประมาณนั้น
ครับ
คือจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ต้องดีเอ็นเอผีแดงอ่ะคือเล่นฟุตบอลมันต้องไม่เครียดอ่ะมันต้องลงไปสนุกอ่ะ
อ่า ครับ
เราได้เห็นลูกจ่ายแบบ no look pass ได้เห็นการแก้
เออ
press ได้เห็นการเล่นลิง
ครับ
ในสนามซึ่ง บอกตรงว่าช่วงหลังเราแทบจะไม่ได้เห็นนักบอลมันสนุกกับเกมแบบนี้
เออ แต่จริงๆเนี่ยคือเวลาสมัยที่เมื่อก่อนเนี่ยเราดูฟุตบอลเนี่ยเขาจะบอกเสมอนะพี่
อืม
เฮ้ยคุณลงไปสนุกคุณลงไป enjoy แต่หลังๆมานี่หน้านิ้วคิ้วขมวดมันไม่
อืม <laughs>
happy นะพี่จนจนมาไอ้สามนัดเนี้ย
ใช่
คือมันเหมือนกับทุกคนสามารถที่จะแบบอ่ะมีจินตนาการของตัวเองได้
อ่า
อย่างคาเซมิโร่อย่างเงี้ยไอ้ no look นี่ถ้าเมื่อก่อนคือมองยังยังเครียดเลยนะ
โอ้โหมองยังไม่รู้จะส่งยังไง มองแล้วมองอีกยังหาคนส่งไม่เจอ
<laughs> ใช่ไหม
ตอนนี้ไม่ต้องมองก็ส่งได้เลย
เออ
เฮ้ยมันต่างกันนะ
มันเหมือนฟุตบอลมันเป็นเรื่องของอ่ะถ้าพูดง่ายๆก็คือ feeling ด้วยไหมพี่ว่า
ใช่ผมว่า หลักๆเลยเนี่ยคือไมเคิลคาริกเนี่ย เขาเขารู้จักตัวตนนักบอลแล้วเขาเคยเล่นในระดับสูงมา
อืม
เขาเหมือนกับว่าโอเคแหละวางแผนวางบทบาทหน้าที่เสร็จแล้วปุ๊บ เขาจะไม่ได้ไปจำกัดนักฟุตบอล
ครับ
บทสัมภาษณ์ของนักบอลหลายคนก็บอกว่าคาริกให้อิสระนักบอล
อืม
เวลาอยู่ในสนาม
ครับ
อืม
แต่คำว่าอิสระของนักบอลเนี่ยบางทีมันก็แอบน่ากลัวนะถ้าถ้าไม่รู้ใจจริงๆถูกไหมพี่อ่ะปล่อยเลยอ่ะสมมติคุณไปไหนทำนู่นทำนี่มันก็ไม่ได้นะ
อ่า ใช่ <laughs> ใช่มันก็ต้องอยู่ในขอบเขตด้วยแหละแต่แต่ถ้าเราไม่ได้ไม่ต้องตีความให้ให้ลึกมากก็
ครับ
เล่นให้สบายใจเล่นให้สนุก
อ่า
ก็รักษาตำแหน่งรักษาบทบาทตัวเอง
ครับอ่ะแต่พอมาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าหลังจากชนะเกมแรกมาชนะเกมที่สองมาเฮ้ยแหมกูรูหลายๆท่านต่างประเทศก็มองว่ามันต้องดูกันยาวๆนะเออเฮ้ยนัดที่สามมาซึ่งเกือบจะไม่มาตามนัด
ใช่ <laughs>
แต่มันก็มาตามนัดคราวนี้เนี่ย ความกดดันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของคาริกมันเริ่มก่อตัวขึ้นบ้างไหมหรือมันยังไม่มีหรอกตรงนี้
อืม เริ่มมีเริ่มมีแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่ามันก็ไม่ได้มากมายอะไรเพราะว่าคาริกเขาก็รู้ตัวว่าเขาเป็นแค่ชั่วคราว
ครับ
จบแล้วก็หมดหน้าที่ไป
ครับ
ยกเว้นว่า หลังบ้านบริหารจะถูกใจไม่ถูกใจอันนั้นเป็นเรื่องอนาคตแต่ผมว่าความกดดันมันคงมีแต่มันมันไม่ได้เยอะเพราะว่าเขามาชั่วคราวทีนี้เนี่ยในระหว่างเกมมันจะกดดันกว่า
ครับ อืม อ่า
ผมเห็นว่าเขา คือตอนครึ่งหลังกับฟูลแลมเนี่ย
อืม
โอ้โหลงไปรับแล้วจนแบบ โดนฟูลแลมคลองบอลบุกอยู่ข้างเดียวสุดท้ายเนี่ยปัญหาเก่ามันก็ยังมีอยู่คือ
ครับ อืม
การยืนตำแหน่งจัดระเบียบสั่งการอะไรต่างๆแล้วก็ผิดพลาด
อืม
เล็กๆน้อยๆแล้วก็นำมาซึ่งการเสียประตูมันยังมีอยู่ไม่ใช่ว่าคาริกเข้ามาแล้วดีหมดทุกอย่างคือดีหลายอย่างปรับเปลี่ยนวิธีเล่นดี
อืม อืม
สภาพจิตใจนักบอลดีแต่ว่าไอ้รายละเอียดปลีกย่อยของเกมเนี่ยมันก็ยังต้องยกระดับอยู่
อืม อืมคือตรงนี้ครับแมนยูเนี่ยโอเคแหละเหมือนกับว่าหาจุดเจอแล้วว่าเฮ้ยเราควรจะเล่นแบบไหนเล่นยังไงมันถ้าพูดได้ไหมพี่ว่ามาถูกทางแล้วเว้ยตรงนี้
อืม อืม
กับคาริกเนี่ย
คือ เราเอาพื้นฐานก่อนดีกว่าแตงก็รู้ว่าฟุตบอลเนี่ยมันไม่ว่าจะระดับไหนเนี่ย วิธีเล่น
ครับ
กระชับพื้นที่ระบบแล้วก็ช่องไฟ
อืม
ตำแหน่งต่อตำแหน่งรู้ตำแหน่งรู้บทบาทหน้าที่ตัวเองเวลาเล่นเกมรับเวลาไม่มีบอลแล้วมีฟุตบอลเล่นยังไงก็คือสุดท้ายก็กลับมาที่คาริกบอกก็คือทุก
ครับ อืม
unit อยู่ใกล้ๆกัน
อืม
เล่นใกล้ๆกันเล่นร่วมกันเกมรับง่ายซ้อนง่ายเกมรุกมีตัวที่จะต่อไปได้แก้
ครับ
press ได้
อืม
คือถ้าเขาทำได้แบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยซึ่งเขาบอกเองว่ามันเป็นรากฐาน
อืม
ที่จะต่อยอดไปเนี่ย
มันก็จะแน่นขึ้นเรื่อย
อ่ามันเขาผมว่าเขามาถูกทางตรงเนี้ยเข้ามาแก้ปัญหาตรงนี้
ๆอืม อ่า
อืมแต่เราไม่รู้ว่า ความสม่ำเสมอมาตรฐานมันจะดีไหมเออ
อ่าก็อยู่ที่นักบอลด้วย
ดูอยู่ที่นักบอลด้วยอยู่ที่ตัวเขาเนี่ยพอผ่านไปห้านัดสิบนัดเขาจะคุยกับนักบอลได้เหมือนเดิมไหมนักบอลจะยังเชื่อฟังอยู่เหมือนเดิมไหมเออ
อืม ครับเอออันนี้ก็น่าสนใจนะครับแต่ว่ามันก็แอบมีข่าวมานิดนึงแหละเมื่อกี้ที่เราคุยกันไปเออมันจะกดดันไม่กดดันแต่มันเหมือนกับว่าเฮ้ยสเปอร์เขาก็มีข่าวมาแยบๆนะว่าถ้าไม่เอาจบฤดูกาลอันนี้มันมันก็เหมือนกับมีสะกิดเพราะว่าไอตอนโอลิเวอร์การ์เนอร์ไงพี่เม้ง
อ๋อ ใช่
อ้าวมันออกทะเลเลยนะ <laughs> มีอย่ามาสะกิดกูสิเออ
<laughs> มีผล มีผลอยู่คือสื่อก็พยายามเชื่อมโยงเชื่อมโยงแหละเพราะว่าไมเคิลคาริกก็เคยเล่นให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์
เออ ครับ
เพียงแต่เขาไม่ได้ผูกพันมากเขาจะผูกพันกับแมนยูมากกว่าเดิม
อืม อืม
มากกว่ามากกว่าสเปอร์
เออแต่ดูเหมือนเซอร์ก็รักคาริกพอสมควรนะฮะ
คือพวกนี้เป็นลูกศิษย์น่ะแล้วอยู่ใกล้ตัว
อ่า อ่า
ไม่ว่าจะเป็นโซชาคาริกอะไรต่างๆเฟรชเชอร์พวกนี้พวกนี้อยู่ใกล้ตัวหมด
ครับ อืม อ่ะถ้าถามถึงว่าเหตุผลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะจบนะครับในโควต้าพื้นที่ยุโรปมันคืออะไรพี่
อืม ข้อแม้คือเจ็ดสิบแต้ม
โอ้ต้องให้ถึงนะเพราะว่าตามสถิติมาใช่ไหมพี่
ใช่ค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยตั้งแต่เป็นพรีเมียร์ลีกนะเอาเฉพาะแค่สามสิบแปดนัดเนี่ย
ครับ อืม
อันดับสี่เนี่ยประมาณเจ็ดสิบ
ครับ หย่อนได้หน่อยไหม
ฤดู ได้ฤดูกาลที่แล้วเชลซีได้หกสิบเก้า
แต้มเดียว
อ่าแล้วก็แอสตันวิลล่าเมื่อสักสองปีที่แล้วเนี่ยหกสิบแปด
เออ ก็คือได้แค่นั้น
ก็คือคุณได้เจ็ดสิบเนี่ยโอกาสเนี่ยคุณเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อ่า
อ่าอยู่ที่ว่าหกสิบเก้า แปด หกสิบแปดแล้วแต่แล้วแต่สถานการณ์ในปีนั้นใช่แต่ว่าค่าเฉลี่ยอยู่ที่เจ็ดสิบ
อ่าแล้วแต่ปีอ่า เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เรา สี่สิบเอ็ด นะฮะ
ใช่
เราคิดกันเหลืออีก สิบสี่ นัดนะครับ สี่สิบเอ็ด ได้อีกสัก สามสิบ อ่ะ ยี่สิบเก้า
อ่า
ยี่สิบเก้า
อ่ายี่สิบเก้า
โอ้โห ก็ต้องมี แปด นัด เก้า นัด
เอาตีเลขกลมๆก็ สิบ สิบสี่นัดสุดท้ายชนะเก้า
ครับ
สาม ยี่สิบเจ็ด
ใช่ไง
อ่าให้ชนะให้ได้เก้านัดก่อน
เก้า นัด
อ่า
มันมันแอบเยอะนะพี่
มันก็เยอะมันก็เยอะคือถ้าเราไล่เรียงโปรแกรมเนี่ยมันมีโปรแกรมที่คุณควรจะชนะอยู่
อ่า
ผมว่าก็ประมาณห้าเกมอ่ะสี่ห้าเกม
ต้องได้แน่ๆในมือ
โปรแกรมที่คุณควรชนะอย่างเช่นอยู่ในบ้านเจอพาเลสอะไรเงี้ย
อืมอืม
อยู่ในบ้านเจอทีมที่ไม่ได้เหนือกว่าอย่างเงี้ยคุณควรจะชนะแต่ว่าประวัติที่ผ่านมาคือแมนยูเนี่ยเจอทีมที่คุณควรชนะเนี่ยมักจะไม่ชนะ
ครับ อ่า
และจะไปชนะ เกมที่มันไม่น่าชนะ
แต่เราทำได้แล้วไงทั้งเกมที่ไม่น่าชนะ
ใช่
แล้วก็เกมที่น่าจะชนะ
อ่า
จะออกยังไงไม่รู้ แต่มันทำได้
ใช่เพราะนั่นคือมาตรฐานมันไม่แน่นอน
นะครับ อ่าแต่ว่าตอนนี้นะครับ
อืม
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ท็อตแนมฮอสเปอร์ เกมนี้สำคัญมากๆครับ เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันจะไปต่อนะครับ แล้วมันก็เจอเกมที่ยากขึ้นมาอีกนิดนึงในการก่อนเจอฟูลแลมนะฮะคือเกมนี้มันมีความหมายมากเอางี้ดีกว่าพี่
อืม ครับ อืมถ้าเรามองเรามองผลงานของสเปอร์ในเกมในฤดูกาลนี้
อืม
เล่นนอกบ้านดีกว่าในบ้าน ชนะมากกว่าในบ้านเนี่ยแพ้รัวๆก็มีเสมอเจอทีมเล็กก็ไม่ค่อยชนะแต่นอกบ้านเก็บชัยชนะได้เยอะ
อืม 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 ครับ ครับ
แต่ว่าประเด็นเนี้ยมันติดอยู่ตรงที่ว่าสภาพทีมสเปอร์นัดนี้แย่มาก
โหแตงไปดูคนเจ็บมาพี่เม้ง คูลูเซฟสกี้ คูดดูด เบนเดวิด
อ่า อ่า
โอ้โห มันเจ็บกันบานนี้ไล่เรียงนี่ยังไม่ครบแล้วมี สิบสาม สิบสี่ ตัว
ใช่เจ็บเจ็บเยอะมาก
ครับ
มากจน
เบนทาคู
เบนตันกูก็เจ็บ
เออ
เจ็บมาเลยแล้วก็ต้องประติดประต่อโดยเฉพาะแผงกองหลังเนี่ยถึงขนาดอาจจะต้องเอาชาวปารินญาลงมาเล่นแล้วก็อาจจะปรับมาเล่นเป็นสามเซนเตอร์แบ็ก
ซึ่งรั่วมากนะพี่
คือมันไม่เหลือนักนักบอลให้เล่นแล้ว
ครับ
อืม
ดรากูซินไหวไหม
รากูซินก็เหมือนที่เราเห็นคือมันค่อนข้างโฉงฉางอะนะ
<laughs> เออ
แล้วก็ไม่ค่อยมีเกมต่อเนื่องอะ
ครับ
ด้วยด้วยความสามารถเขาก็ไม่ได้ดีมาก
ครับ
บวกกับไม่ค่อยได้เล่นต่อเนื่องด้วยอืม
อืม แล้วก็รวมไปถึงปัญหาส่วนตัวของโรเมโรด้วย ไม่ว่าจะแบบเหมือนกับว่ามันอาจจะมีตะกิดตะขวงใจเล็กๆน้อยๆ
อ่า
แต่ด้วยความเป็นมืออาชีพน่าจะเล่นได้อยู่แล้วล่ะ ไม่ได้มีอะไร
ใช่ก็คือเขาก็หงุดหงิดว่าสโมสรไม่ไม่แก้ปัญหาล่วงหน้าอืมนักบอลเจ็บตั้งแต่ต้นซีซั่นยาวมาเนี่ยสลับไปสลับมาไอตัวที่เจ็บยาวก็แทบจะไม่ได้หายมาเลยอืม
อ่า อืม ครับ คือแบบแน่นอนแหละฮะ เวลาต้องเล่นแล้วแบบไม่มีใครช่วยต้องมาแบกคนเดียวเนี่ยมันก็
อืม
อาจจะยากหน่อย แต่ว่าตรงกลางของเขาเนี่ยมีกาลาเกอร์กับบิซัวมา
อืม
นะครับ ตรงนี้อาจจะพอไหวสักนิดนึง แต่เห็นเกมที่แล้วก็ยังยังลำบากอยู่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
อืมก็ดีขึ้นนิดนึงคือพอได้กาลาเกอร์มาเนี่ยอันหนึ่งได้ได้มิดฟิลด์ที่มีประสบการณ์มา
อ่า ครับ
แล้วก็ตรงสเปคคือมาช่วยไล่บอลแย่งบอล
อืม
แล้วก็เชื่อมเกมลุกได้ต่อเกมรับได้อะไรเงี้ย
ครับ อืม
เออ
อ่ะ อันนี้ก็คือประมาณหนึ่งของสเปอร์ แต่เอาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีกว่านะครับ เล่นในบ้าน โอ้โห แล้วตรงนี้เนี่ย คือตัวเนี่ยมันเหมือนล็อกสเปคมาแล้วพี่ มันไม่ได้มีใครเจ็บ
อืม
มันเล่นสัปดาห์ละครั้ง มันไม่ได้มีปัญหาอะไร ทุกคน happy หัวชี้ขึ้นหมดเลยแบบเหมือนฟิตเต็มสมบูรณ์อยากลงด้วยซ้ำทุกคนเลย
อืม
พี่มองว่าเป็นยังไงฮะในการจัด line up ของแมนยูเกมนี้
คือผมคิดว่าเขาน่าจะคง สิบเอ็ด ตัวแรก
ครับ
จาก สาม เกม
อ่า
มันไม่มีเหตุผลที่ต้องเปลี่ยนนะ เพราะว่าเราดูด้วยสายตาเนี่ยมันดีทุกตำแหน่งนะเพียงแต่นัดล่าสุดเนี่ยเกมรับอาจจะย้วยไปหน่อยแต่โดยรวมแล้วเนี่ยไม่ไม่น่ามีเหตุผลที่ต้องเปลี่ยน
อืม อืม ครับ
ถ้าจะให้ลงลึกไปเนี่ยอย่างศูนย์หน้าเนี่ยบางคนพูดถึงเบนจามินเชสโกแล้ว
อืม เอาเลย เอาเลย
เออหลายคนก็เชียร์ให้เล่นตัวจริง
อ่า
แต่ในมุมมองผมผมว่าคาริกน่าจะใช้เอมเบอโมก่อน
ครับ
เพราะว่ามันเข้าล็อกลงตัวเอมเบอโมก็ทำประตูได้ด้วย แล้วก็มีส่วนกับเกม
ครับ
แล้วเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเชสโก้ก็ได้เออส่วนปีกซ้ายเนี่ยพอแพทริกดอกูเจ็บงานเขาก็ง่ายขึ้น
อืม
เขาก็เอาคุณย่าไปเล่น
ครับ โอ้ เข้าล็อก
ก็เข้าล็อกเพราะว่าคุณย่าเนี่ย
อ่า
ตัวรุกในตำแหน่งตัวรุกเนี่ยเขาดีกว่าดอกูอยู่แล้วแต่เกมรับเนี่ยเขาต้องทำให้ได้แบบดอกู
ครับ อืม
ดอกูเล่นแล้วลงมาช่วยกองกลางด้วยช่วยกองหลังด้วยอ่า
ข้างในด้วยอ่า
ซึ่งนัดที่ผ่านมาเขาก็ทำได้
ครับ
เพราะฉะนั้นผมมองว่าไม่มีไม่มีอะไรที่จะต้องไปเปลี่ยนแปลงที่มันดีอยู่นะ
อืม
เดาเอาอืม
ครับแต่ว่าเราพูดอย่างนี้มาตั้งแต่นัดที่สองแล้วใช่ไหมพี่นัดแรกมันเล่นได้
อืม
เฮ้ยมันชนะมันเซอร์ไพรส์เว้ย
อ่า
นะครับ นัดที่สองเราก็มาบอกเฮ้ยอย่าไปเปลี่ยนนะ อะไรที่มันแบบดีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ
อืม
เราก็ไม่ควรเปลี่ยนจากนัดเจอแมนซิตี้ อ่ะพอมันดีสองนัด เราก็มีปัญหาแล้วเรื่องตัวเจ็บใช่ไหมฮะ
อืม
มันก็ไม่น่าเปลี่ยน เปลี่ยนแค่คนเดียวพอนะฮะ ที่เรานั่งคุยกันมันก็ควรจะไปเหมือนเดิมทั้งเซต
อืม อืม
สุดท้ายมันออกมาตามเหมือนที่แฟนบอลคิดโดยที่แฟนบอลไม่ใช่โค้ชด้วย
อืม
นะฮะ แล้วก็คือกูรูทุกท่านก็พูดคล้ายๆกันหมดว่าแบบเฮ้ยมันดูดีแล้วนะ อย่าไปเปลี่ยนเหมือนคาริกอะเขามีใจของเขาแบบนี้อยู่แล้วด้วย
ใช่คือเขาเขาพูดหลังเกมแรกเลยว่า
ครับ
เขาจัดผู้เล่นลงไปเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับความสามารถทั้งหมด
อืม อืม
มันเกี่ยวกับแผนที่เขาเล่นด้วยเพราะว่าอย่างสองเกมแรกเจอแมนซิตี้อาร์เซนอลเนี่ยเชสโก้จะไม่ต้องนั่งคุณย่าจะไม่ต้องนั่งไม่ใช่ว่าเป็นเพราะความสามารถแต่เขาบอกเลยว่ามันเป็นเพราะแผนเขาก็อยากใช้ดอกูอามัดมาช่วยเกมรับหน่อยข้างบนเชสโก้เนี่ยถ้ามีเชสโก้ฟุตบอลเสี่ยงอาจจะเยอะหน่อยโยนไป
อืม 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 อืม
ขึ้นไปอะไรต่างๆเนี่ยแต่ถ้าเป็นเอมเบอโมอาจจะมีการลงมาช่วยเกมรับคล่องตัวหน่อยขึ้นลงได้อ่าประมาณนี้เขาก็ใช้คนตามแผน
อืม อืม ครับ เออ อันนี้มันมองดูแล้วเข้าท่ามากกว่านะฮะที่จะตะบี้ตะบันใช้
อืม
เพราะมันอันเนี้ยไอ้คำเนี้ยมันเกิดขึ้นบ่อยมากในโลกฟุตบอล มีแต่คนเก่งๆ ตะบี้ตะบันจัดพร้อมกันรักพี่เสียดายน้อง
อืม ใช่
มันเลยออกมาเป็นแกงโฮะเลย
คือบางทีเนี่ยแฟนบอลจัดผู้เล่นเนี่ยก็จะอยากเอาตัวเก่งๆ
ครับ
ตัวที่โปรไฟล์ดีๆลงไปลงไปเนี่ยแต่ในมุมมองโค้ชอย่างคาริกเขาก็อาจจะมองว่าบางทีเนี่ยเขาต้องการสมดุลโดยเฉพาะเกมรับเพราะแมนยูมีปัญหาเกมรับกองกลางเนี่ยมันไม่มีคนมาช่วยมิดฟิลด์คู่ในไง
อืม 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 อืม
ก็เลยเป็นอามัดกับดอกูซึ่งมันออกมาดีแต่ดอกูดันไปเจ็บเป็นคุณย่าผมว่ามันก็ไม่ไม่เสียบทเพลงนะมาช่วยเกมรับได้ดีด้วยอืม
ครับ ครับ อืม ครับ อืม เพราะฉะนั้นครับ เกมนี้ครับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ที่กำลังมั่นใจถึงขีดสุดนะครับ เจอกับ ท็อตแนม ฮอตสเปอร์ ที่มีผู้เล่นบาดเจ็บเป็น สิบ ราย เกมนี้จะเม้งว่าจะเป็นยังไงครับ
คือเราดูแล้วเนี่ยถ้าดูสภาพทีมสเปอร์แหมมันเหมือนจะง่ายแต่ผมว่าไม่ง่ายเกมนี้จะยากเพราะว่าสเปอร์เล่นเกมเยือนให้เราเห็นมาหลายนัดแล้วแน่นกระชับแล้วบางวันเนี่ยถ้าเขาเอานะเขาเดือดนะ
อืม
ผมว่าเขาชนะได้ทุกทีมนะเพราะนะ
โอ้ยอย่าอย่าอย่าพูดคำนั้นตกใจ
ไม่จริงๆจริงๆเพราะว่าสเปอร์เนี่ยวันไหนมันเดินนะมันเดินเรื่อยเปื่อยเลยแหละแต่ถ้าเมื่อไหร่เอาเนี่ยโอ้โห
กดได้หมด
ทั้งคนทั้งบอลทั้งคนทั้งบอล
อืม
อย่างล่าสุดที่เล่นกับแมนซิตี้อ่ะครึ่งหลังอ่ะ
ครึ่งหลังโอ้โห
โอ้โห
อันนี้นึกว่า เอ่อ เป็นบาร์เซโลนายุคก่อนเลยนะ
โอ้โหไม่ได้หายใจ
โหดมาก
ผมถึงบอกว่าตรงเนี้ยเราก็อย่าไปประมาทแล้วแมนยูเนี่ยมันก็ยังมีความที่มันยังไม่เที่ยงไม่นิ่ง
อ่
สุดท้ายเนี่ยผมว่าจะชนะแบบเหมือนเหมือนเหมือนเดิมอ่ะหัวใจจะวายเออโดนก่อนหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย
อ่า
มันจะมันจะถาโถมมาเหมือนเดิมเหมือนสามเกมที่ผ่านมา
อืมอืม
คิดง่ายๆนะฟูลแลมยังได้ประมาณเนี้ย
อืม
สเปอร์เนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าด้อยกว่าฟูลแลมอืมเพราะฉะนั้นผมว่าจะชนะแบบโอ้โห
อืม ยังไงกี่เท่าไหร่ดีฮะ
โอ้ยสองหนึ่งก็พอแล้ว
สองหนึ่งคือหรูแล้วนะ
ขอ คือตอนนี้เด็กผีบอกขอชนะชนะแบบไหนก็เอาแล้ว
อ่านะให้มันต่อเนื่องไปก่อน
ให้มันต่อเนื่องไป
นะครับอ่ะพี่เม้งบอก สองหนึ่ง สำหรับผมเนี่ยไอ
เออ
เรื่องเกมการวิเคราะห์เนี่ยเราก็คิดคล้ายๆกันอยู่แล้วนะฮะแต่เพียงแต่ว่าเราจะเอาเขาอยู่ไหมในบ้านแค่นั้นเลยแต่ผมมองว่าถ้าไม่วินาทีนี้ที่มันจะสี่นัดต่อเนื่อง
<laughs> อืม
มันจะจบฤดูกาลแล้วมันจะช่วงไหนฮะมันคือช่วงนี้ที่จะเก็บเก็บเก็บไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็ไปป้ากันแถมวันที่สองพฤษภาคมกับลิเวอร์พูลเลยไหม
ใช่ อืม อืม
รัวต่อเนื่อง
ใช่มันต้องคือเกมอย่างเงี้ยในบ้านอ่ะมันต้องสามคะแนน
ครับ
เดี๋ยวมันจะมีเกมที่ยากกว่านี้ไง
อ่ามันจะมีอยู่แล้ว
แล้วเป้าหมายก็คือเจ็ดสิบแต้มไงเพราะฉะนั้นไอ้เกมอย่างเงี้ยโดยเฉพาะเกมในบ้านเนี่ย
อ่า ต้องได้
คุณพลาดไม่ได้อีกแล้วเพราะคุณพลาดมาเยอะทำแต้มหล่นระหว่างทางเยอะมากอืม
ครับ อ่ะถ้างั้นผมมองว่าอาจจะสูสีเหมือนกันแต่ขอเป็นเอาแบบเดือด
อืม
สามสอง เหมือนเดิม
อ๋อสกอร์เดิม
<laughs> สามสอง
โอ้ สี่นัดเลยนะ
สี่นัดเลยพี่ยิงยิงกันตีนแตกกันทันที
สามสอง
<laughs> อ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเพียงการคาดการณ์ส่วนทุกท่านจะคิดเห็นอย่างไรฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์กดแชร์กันเข้ามาได้นะครับแต่ที่สำคัญถ้าใครเป็นสาวกแมนยูนะครับกดหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์กันเข้ามากดหนึ่งกันเข้ามานะครับขอเปลี่ยนไปเลยสามดีกว่าต้องสามเดี๋ยวหนึ่งจะกลายเป็นหนึ่งแต้ม
อืม
กดสามเลยกดสามเป็นสามแต้มมาเลยเราต้องมีเรื่องของโชคชะตานิดนึงฮะ
อ่าเล่นของหน่อย
นะครับอ่ะ เล่นของนิดนึงส่วนทริปของเรายังคงอยู่นะครับแดงเดือดนะครับห้ามพลาดนะฮะเราจะไปกันตั้งแต่วันที่สามสิบเมษายนถึงหกพฤษภาคมที่นั่งติดขอบสนามนะครับ long lower ด้านล่างด้านยาวเห็นนักเตะแบบเต็มๆชนิดที่ว่าสายตาไม่อยากจะเชื่อเลยนี่คือ โฟร์ เค นะครับเห็นนักเตะอยู่ตรงนั้นทุ่มตรงนั้นเตะมุมตรงนั้นไปกับเรานะครับติดต่อรายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลยนั่นเองนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ใครอยากได้ทาวน์โฮมสามชั้นดูทางนี้เลยนะครับพื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับและต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับสามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยและที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกเดือนโดยไม่ต้องติดเองแบบนี้อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับสำหรับแชมพูสมุนไพรลดผมร่วงเร่งผมหนาทวงคืนความมั่นใจของทุกท่านโปรสุดคุ้มโคตรคุ้มจัดได้เลยที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือครับ